Mental Health Check In ตรวจสุขภาพใจ เป็นเครื่องมือประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้น ที่ช่วยคัดกรองผู้มีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิต ไม่ว่าจะเป็น ความเครียด Stress ภาวะหมดไฟ Burnout เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย Suicide ซึมเศร้า Depression และพลังใจ Resilience เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตแก่ผู้ปฏิบัติงาน ในสถานประกอบการ หน่วยงาน องค์กรภาครัฐ และภาคเอกชน สามารถประเมินตนเอง และแปลผลได้ทันที โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สามารถทำแบบประเมินได้จากคอมพิวเตอร์ หรือประเมินผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือผ่านเว็บเบราว์เซอร์ โดยเงื่อนไขของการใช้งาน คือ สถานประกอบการ หน่วยงาน องค์กร ต้องกำหนดผู้ดูแลระบบ Mental Health Check In องค์กรของตนเอง หรือเรียกสั้นๆว่า แอดมินองค์กร เพื่อลงทะเบียนข้อมูลหน่วยงาน ก่อนเริ่มต้นการใช้งาน โดยคุณสมบัติพื้นฐานของแอดมินองค์กร คือ สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานต่างๆได้ ต้องเป็นผู้รักษาความลับของผู้ประเมิน และหน่วยงานห้ามเผยแพร่ password Username ให้บุคคลอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาด ทั้งนี้ หน่วยงานจะสามารถลงทะเบียนได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งองค์กรเท่านั้น ยกเว้น ท่านจะระบุสาขา ฝ่าย กอง หรือส่วนงานเฉพาะเพิ่มเติมจากชื่อหน่วยงานหลัก ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มลงทะเบียนเข้าใช้งาน Mental Health Check In สำหรับองค์กรภาครัฐ และเอกชนกันเลยค่ะ เมื่อท่านเข้าระบบ Mental Health Check In แล้ว กดเข้าไปที่คำว่า เริ่มตรวจสุขภาพใจ จากนั้นท่านจะพบกับเมนูแบบประเมินต่างๆ เลื่อนมาคลิกที่องค์กรภาครัฐและเอกชน และคลิกเข้าไปที่คำว่า ลงทะเบียนหน่วยงาน ให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ครบทุกช่อง ได้แก่ 1. ระบุประเภท ชื่อ และที่อยู่องค์กร 2. ใส่รายละเอียดผู้ติดต่อ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของแอดมินองค์กร และ 3. กำหนดชื่อผู้ใช้งาน Username และรหัสผ่าน Password แนะนำให้แอดมินทำการบันทึกข้อมูล Password Username ที่ใช้ลงทะเบียนของหน่วยงานไว้ด้วย เพื่อป้องกันการลืมรหัสเข้าใช้งาน เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว จะมีข้อความลงทะเบียนสำเร็จขึ้นมา จากนั้นทดลองเข้าสู่ระบบเพื่อเริ่มต้นการใช้งานในขั้นตอนต่อไป แอดมินหรือผู้ดูแลระบบ Mental Health Check In องค์กร จะสามารถดูข้อมูลผู้ตอบแบบประเมินของหน่วยงานได้ โดยการกดเข้าไปที่คำว่า รายงาน และนำข้อมูลมาวิเคราะห์สถานการณ์สุขภาพจิต ส่งต่อความช่วยเหลือให้แก่ผู้บริหารหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป